ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์
พระนารายณ์ราชนิเวศน์
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกัน ซึ่งตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านข้างของวัด
วัดกวิศรารามราชวรวิหาร
เดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
ทุกคนคะนี่คือพิพิธภัณฑ์ของพระนารายณ์นะคะ ซึ่งเขาให้ถ่ายรูปได้แต่ไม่ให้คือถ่ายรูปได้ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ รูปคนก็ไม่ได้ค่ะ ถ่ายแค่ภายใน นี้ได้เท่านั้นนะคะ นี่นะคะคือแผนผัง พระนารายณ์ราชนิเวศน์นะคะ
Okay, I walk off. Where you go? Where you want to go there? There.
Yeah, walk inside here.
Then we go walk in. I want your car.
Okay. ตรงนี้น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำนี้นะคะ มีการบันทึกของชาวฝรั่งเศสเพื่อเป็นการจ่ายทดน้ำ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ และยังเป็นผลงานของชาวฝรั่งเศสและชาวอิตาลีด้วยค่ะทุกๆคน อันนี้ 12 ห้องพระคลังนะคะ นี่ นะคะ ตอนนี้เราเดินมาอีกจุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ คือตึก พระเจ้าเหา ทุกคน
Wow.
ตึกนี้นะคะสันนิษฐานว่าเป็นหอประจำพระราชวัง และมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายในตึก พระพุทธรูปองค์นี้อาจจะชื่อว่าพระเจ้าเหาจึงเป็นที่มาของตึกนี้นี่เองค่ะ ตอนนี้เราเดินจากนู่นมานี่นะคะ เดินอ้อมมา ตรงนี้เป็น 12 พระโรงที่เราเดินผ่าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่าบัตร30 บาทเองนะคะสำหรับคนไทย แต่ถ้าหากว่าต่างชาติ150 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใคร มาที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในตรงนี้นะคะ หอม ทุกคน หอม หอมมากๆเลย ทุกเห็นตรงนั้นไหมคะ น่าจะเป็นตรงปล่อยน้ำลงมา นี่นะคะทุกคน เราเข้ามาในวัดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบน ให้ทุกคนได้ดูนะคะ สาธุ นี่นะคะ พระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตรงนี้เราไม่สามารถเดินชมข้างในได้นะคะ
You come around here, you can walk off.
โอเค go walk โอเค
Not that end, but you have to come down around.
โอเค
I go look, look. Oh, I see what you did. Oh, ไข่ดาว
นก ทุกคนคะ ตรงนี้คือพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทนะคะ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อ พุทธศักราช 2209 เป็นพระที่นั่งสมเด็จออกมารับคณะทูตานุกูทูตและพระ ราชอาคันตุกะต่างประเทศ พระที่นั่งแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ทุกคน ดูสิคะ ในท้องพระโรงนะคะ มี สีหบัญชรสำหรับเสด็จออกมาเพื่อปฏิสันถานกับผู้เข้าชมพระนารายณ์มหาราช ด้วยนะคะ นี่ ทุกคนคะ พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ เขาให้เราถ่ายรูปได้ แต่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอนะคะ เหมียวเลยได้เก็บข้อมูล เก็บรูปภาพมาให้ทุกๆคนได้ดู นะคะ ซึ่งตอนนี้ เราเดิน รอบๆของ พระราชวังพระนารายณ์ แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ เรากำลังกลับแล้วก็ เหนื่อยมากๆแต่สนุกชอบ คนเห็นไหมคะ สวยมาก คือเราเดินอ้อมไปทางนี้นะใช่ไหมคะ แล้วก็เดินไปอย่างนี้เดินไปอย่างนี้ แล้วก็เดินอ้อมมาอย่างนี้ แล้วก็เดินไปอย่างนี้ แล้วก็มาทางนี้ เนี่ยค่ะ สวยมาก ค่าบัตรถูกด้วย ทุกคน เนี่ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ เนี่ย เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู เนี่ย อยากให้ทุกคนเข้ามาชมนะคะ เข้ามาดูบัตร 30 บาท คนไทย 30 บาท ต่างชาติ 150 บาท แต่ถ้าหากว่าต่างชาติมี ID หรือบัตรประชาชนเหมือนคนไทย ซึ่งเป็นบัตรสีชมพูนะคะ ก็สามารถโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูได้ ก็จะเสียแค่ 30 บาท ดังนั้น เชิญทุกคนมาที่นี่ได้เลยค่ะ 30 บาทถือว่าคุ้ม คุ้มมากๆ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักกัน แต่ที่พักที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรา ชม กันต่อไปเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบสถานที่นี้ไหมคะ วัดเก่าแก่ สถานที่เก่าแก่ ถ้าหากว่าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณทุกๆคนเข้ามาดู เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วนะคะ เหมียวขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง นึกสิ่งใดขอสมหวังดังปรารถนา ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ใครที่กำลังกลับบ้านก็ขอให้ขับรถอย่างปลอดภัย ไม่ประมาทกันนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยกันค่ะ